Me fait bouger la tête.
สวัสดีเพื่อนๆทุกคนวันนี้ก็จะนอนแล้วนะคะ ก็คือพรุ่งนี้เรามีถ่ายแบบตอนบ่ายหลังเลิกเรียนนะคะ ทุกคนคะก็คือทำงานไปด้วยแล้วก็รับจ็อบนิดๆหน่อยๆนะคะ ทุกคนค่ะ
แย่วฝันดีจ้า พรุ่งนี้เจอกันค่ะ Lot One Day with me กำลังจะ come back <laughs> โอเค เดี๋ยวค่อยมาดูกันจ้ะ
เฮ้ยน่ารักไหมคะ น่ากลัว อันนี้คือหน้าสดๆแบบไม่ผ่านแอปอะไรนะทุกคนค่ะเพิ่ง
โอเค เราจะไปแล้วจ้ะ ใครเขาอยากจะดูหน้าสดของเธอ ฉันน่ะสิ ฉันน่ะสิ <laughs>
โอเคไปแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าหลังเลิกเรียนแล้วก็รับจ็อบพิเศษแล้วก็ทำหลายอย่างเนี่ยจะเป็นยังไงกันเดี๋ยว Lot One day with me ของเรา เฮ้ย ครึ่งวันสิ half เนาะ one half half one <laughs> โอเค เดี๋ยวเราไปแล้วค่ะ นี่เราจะไปเลย วันนี้เราเอาน้องเล็กไปนะคะ
Let's go ที่เหลือนิดเดียวจริงๆ อือฮึ
โอเคเราจะไปแล้วค่ะทุกคนค่ะ อุ้ยไม่ได้อืมว้ายหน้าจอโทรศัพท์ฉัน โอ้โห แตกร้าว โอเค วันนี้เอาน้องเล็กไปค่ะ เนื่องจากว่า พี่ใหญ่เหลือ สามสิบกิโลเมตร โอ้โห เมื่อไหร่จะมีโอกาสได้เติมเต็มถังสักทีเนาะ
โอเคเราจะ
เหมือนสวยเลยเนาะ
ก็สวยอะค่ะ โอเคเราก็จะแต่งหน้ากันแล้วค่ะทุกคนค่ะ เดี๋ยวค่อยดูกันนะคะ เดี๋ยวไปแต่งหน้ากันแล้วโหตอนนี้อยู่หลังนะคะ
อีกแล้ว
พี่ชาติ
ร้านเสริมสวยคุณชาติค่ะ ขอบคุณสถานที่นะคะ
<laughs> โอเคค่ะ ค่อยดูกันค่ะ เดี๋ยวทำวันเดย์หลอดให้ดู
เขาก็รู้ว่าลูกสาวจะมักจ้ะ
อืม
ได้ยินอยู่นะคะ ระยะเผาขนเลยนะคะ
อันนี้เขาไม่เดินบอกขวัญอันนี้เดินหน่อยฟังเนาะ แม่ขยันสร้างไม่ใช่ตุ้ง
สดใสมากเลยนะคะ อยู่ในสตอรี่นะ
ได้ยินไหมแม่ขยันสร้างไม่ใช่ตุ้งติ้ง
ใช่ เดี๋ยวเขารู้ว่าสร้างกระแส
My money don't jiggle jiggle.
คอยมาจอดเจ้าก็ไปบอกว่าสิกินข้าวบ้านแม่แม่อันบอที่เราก็ไปร้านก่อนไปถามแค่บ้านมาไปกินเนี่ย ใช้เครื่องไปเออ ไปแม่ของใด
โอเค ไปดูกันค่ะ
เก็บเอารอยยิ้มเธอ
KWANGTUNG มันเห็นเบื้องหลัง
ของว่ามีข้อคอหลอก
ที่นั่งเขาบอก
เอานี่นี่เอาที่จู่อะไรนี่ซับไปเลย
มันออกมาตัวแต่งนั้นให้ดาราเลยค่ะ
กันในบายในย่ามมีลายย่ามเขาดังแล้วก็ได้บายเขาดิ
ดาราช่องวัน
ยังมาด่าเยอะ ก็สิด่า
เออก็เลยลูกชายได้สิไปโกอินเตอร์ที่ไม่ได้บาย
Yeah. ใจก็มีดวงเดียวไม่ได้เป็นของใคร ฉันก็ยังงงๆว่าให้เธอไปเมื่อไหร ทำไมอยู่ๆก็รักเธอ ใจมันลอยไปเองโดยไม่มีพิธี ถ้าเธอไม่ต้องการช่วยห้ามฉันที มันยังไม่อยู่ก็เพราะรัก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ นอน
ขอบคุณสตูดิโอจากช่องสายเมคอัพค่ะ
เออเอออีกจานเสียก็เสียเอานี่ล่ะ
เขาสวยแล้วเขาสวยไงสวยธรรมศาสตร์เออธรรมศาสตร์ลง ลงหก
สามสี่ เปิดโทรศัพท์เลยใช่
โทรศัพท์คนอะไรก็มีบอกเครื่องนี้ว้ายสีมันก่อนแม่สีมันไม่เวอร์แม่
เออแต่ว่าไปเออ
มันลงออกไปแล้วข้างล่าง
เอาทุกวันอะไรใส่ถุง
ตรงนี้
ถุงสูตร
แกก็ตัดไปดูใส่
แกเนี่ย
เอาไปจำแล้ว
แกเนี่ย
จำแล้ว
แกเนี่ย
ต้องหา
เวลา พังผมนะ
เอาหน้าไว้นะคะ
อืม
ก็จะสวยวะ
เนี่ยไปด่าคนที่มันด่าเด้ออย่าไปด่าคนนี้เด้อ บอ
Me fait bouger la tête. ¿Y dónde está mi gente? Say yeah, yeah, yeah. Un, dos, tres, Lego.
งานของเรานะคะก็ถ่ายแบบเสร็จเรียบร้อยเสร็จแล้วเสร็จเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นถ่ายแบบชุดครุยนะคะ ชุดรับปริญญาของมหาวิทยาลัย จุดก็จะขึ้นรูปให้ดูค่ะติ้งนะคะ ก็อย่าลืมใช้บริการนะคะ ร้านแต่งหน้าทำผม คุณแม่ต้นหลิวสวยเลิศนะคะ แล้วก็พี่สิงห์ด้วยนะคะ ทุกคนค่ะอุดหนุนกันแล้วก็เรานะคะ วันนี้เดี๋ยวเราก็จะเข้าไปทำงาน
ยาวกันอีกวันหนึ่งนะคะ ก็เป็นยังไงบ้างคะสวยใช่ไหมเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราก็จะขับรถกลับบ้าน
อย่าลืมกดไลค์ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe นะคะทุกคน แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ แล้วก็คนไหนที่ยังไม่เป็นเพื่อน KWANGTUNG ใน YouTube นะคะ ขอให้ทุกคนนะคะ รีบมากดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดทุกๆอย่างนะคะ ของ KWANGTUNG อภิญญา Channel นะคะทุกคนค่ะ อย่าลืมนะคะ ส่วนนี้ก็ตุ้งไปแล้ว บ๊ายบาย
เดี๋ยวเราก็ต้องไปงานต่อนะทุกคนวันนี้เรามีงานอีกงานนึงนะคะ เป็นงานเปิดตัวผลิตภัณฑ์น้ำหอมของของเพื่อนนะคะ ที่เขาเชิญไปเดี๋ยวเราก็จะแบบไป make up เปลี่ยนตัวเดี๋ยวอย่าลืมติดตาม อี พี หน้านะคะทุกคนสำหรับ อี พี นี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย